มาที่เรื่องราวของนางฟ้าใจบุญคนนี้ดีกว่านะคะนางงามใจบุญนะคะ
ค่ะ
คุณบุ๋มนะคะ โอ้โห เธอบุคลิกเนี่ยดูแรงดูตรงนะคะ แต่จริงๆแล้วจิตใจเธองามมากนะเนี่ย นางสาวไทยหัวใจนางฟ้าค่ะ ชั่วโมงนี้ก็ต้องยกให้พี่บุ๋มนะคะ เป็นเบอร์หนึ่ง เพราะหลังจากที่เธอโพสต์เรื่องราวการรับอุปถัมภ์นักเรียนหญิงชั้นม.3 เรียนดีแต่ฐานะยากจน ว่าตั้งใจจะส่งเสียจนจะเรียนจบหมออย่างที่ฝันไว้ ล่าสุดเธอก็ได้เล่าความจริงให้ True Inside นะคะ ได้ตกใจเป็นที่แรกว่าน้องแพรวเนี่ยไม่ใช่คนเดียวที่เธอช่วยเหลือค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่คนหนึ่งค่ะ ผมรับมา 6-7 คนแล้วค่ะ ด้วยความยากจนของทางบ้าน พ่อแม่ป่วยหนักเงินที่หยิบยืมมาได้เนี่ยก็เป็นค่ารักษาตัวเด็กจะไม่มีโอกาสในการเรียน ซึ่งผมยอมอย่างนั้นไม่ได้เพราะเด็กคนนี้เรียน 4.00 ความสามารถดีมาก แล้วก็เป็นเด็กนิสัยดีมากช่วยเหลือเพื่อนฝูงทุกคนทั้งโรงเรียนยืนยัน ถ้าเกิดพูดถึงคลาสเรียนเนี่ยที่ติวพิเศษก็ เกือบ200 คน ทุกคนเรียกบุ๋มเป็นแม่หมดอ่ะ เพราะว่าเวลาเราดูแลใครมาเป็นปีๆมันก็ผูกพันแล้วก็รักแล้วก็เป็นห่วงเด็กๆนะคะแล้วก็ดีใจที่เด็กๆแต่ละคนเห็นคุณค่าของเงิน แต่บุ๋มยังเสียใจตรงที่บุ๋มยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพ่อแม่เขาได้อะนะคะ แต่อยากให้เด็กคนหนึ่งที่มีอนาคต เรียนจบหมออย่างที่เขาฝันค่ะ
แล้วเด็กที่พี่บุ๋มรับเลี้ยงส่วนใหญ่คือเราไปรู้จักน้องมาจากไหนทางไหนบ้าง
ทั้งโครงการของสุพนิมิตบ้างทั้งส่วนตัวบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่โอกาสแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กทางใต้นราธิวาสอันนั้นก็คือเป็นเด็กที่ถูกคัดมาระดับหัวกะทิ
ตอนนี้นะคะสมุดบัญชีของน้องแพรวค่ะเต็มไปด้วยความช่วยเหลือของทุกคนนะคะจนคิดว่ามีทุนพอที่จะเรียนต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยคุณบุ๋มยังตั้งใจนะคะจะไปช่วยเด็กๆที่ภาคใต้ต่อทันที ก็ใจบุญมากๆขออนุโมทนาบุญด้วยละกันนะคะ
ใช่ค่ะ